นี่ก็มาเลยครับ
Extinguish.
โอ้โห ยกสวย ดับเบิลเคลียร์
Tread softly.
อ้าว โดนจับงี้ เน็ต นี่ โอ้ รับด้วย เน็ต แรงมากเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้มาโซโล่แรงครับ ครับฮีโร่ที่มีชื่อว่าไอริครับ เอามายืนเล่นนะ
My path is clear.
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าอีกเนาะ ตั้งค่าตีไก่สุดนะครับตัวนี้ รุ่นเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ยืนเล่นชนกับทาร่าครับ ตายยากแค่ละ กูได้อยู่บ่ทาร่า เหมือนจะเอ็กซ์คิวไปแล้วนะทาร่าผมเบิ่งว่า ดูเรื่องเบาๆครับ ดึกมันพอเลย ตันหิวมาพอดี บ่เข้ามาเสียนะ เสียนะบ่เข้ามา ชิม ชิม ตันหิวไปเบาๆ นี่ มีลบอีก มีลบอีก ชนะบนเนี่ย
An enemy has been defeated.
Beautiful is not ready. Kratos has been defeated. Is not ready.
นี่ก็มาดิครับ
I need help. I need help.
ปึ๊บ เรียบร้อย โดนจรุก ที่เหลือเพื่อนมารับ
Dominating.
นะเขาก็ไฟต่อในนี้ โอ้เนิร์ดจริงๆ ฮ่าฮ่าอย่าตี <laughs> เมียดผมออกตรงไหน
Clear the minion wave.
Your team has destroyed a tower.
ออกเลยเหรอ ว่างั้นผมยังเข้าไปล่วงไอ้ป้อมเลย
Extinguish.
โอ้โห ยกสวย ดับเบิลเคลียร์
Your team has destroyed a tower. Been defeated.
เดี๋ยวขอบูก่อนแล้วกัน
Defeated. Whirlwind! Your team has destroyed a tower.
Ultimate is ready.
ขอบูก่อนแล้วกัน มา ได้ไอเทมที่ต้องการแล้วครับ สามสิบ
Your team has destroyed a tower.
มาดีครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห ใช้ความผิวออกมาเลยนะ
This cuts deep.
อืม เอ้า สวย โอ้โห ตายทันละ พอเล่นล่ำสิเพื่อน ชิงชังชิงชังชิงชังชิง เรียบร้อย
Double kill.
เอื้อลาวิวค่ะ
Let me get the buff.
ปาไปกูหลายดอก เลยกูยังว่าอยู่
Like a leaf on the wind. Keep an eye on Slayer.
เอาเพื่อนเป็นหน้าที่โตโตเป็นฟาร์ม แล้วเราจะดันร้อยเล่นล้าง กันตาย เก็บนะ บอกแค่นี้คือบางจังปะ เอ้า แยกย้ายกันไปเติบโต
Strike from the shadows. Ultimate is not ready.
อืมไอจิลาช็อต
Your tower has been destroyed.
ผมจะตายท่าหน้าคนเนี่ย
Whirlwind! My path is clear.
บอกน้ำเจ้าเด้อลาวิวก็สิกลับแล้ว
Beautiful! For the final move.
อืมจะพยายามไปให้เร็วที่สุด
An enemy has been defeated.
สวย
You have defeated
หยังน้องอ้อย มาที่ล่ะครับ
Ultimate.
ไหวบ่ล่ะครับ อืมจำนี่ก็คุ้มแล้วครับ ที่แรกว่าจะเอาดีแลกนะแต่โลมันโลนะ ผมเลยฟิกไปเอาโลมัน
Tread softly.
อ้าว โดนจับงี้ เด็ด
Have defeated an enemy.
โอ้ รับด้วย เด็ด
Double kill.
แรงมากเลยครับ สกิลสอง อืม แกชอบใจขำเลย ก็ดึงมาดิครับ
Beautiful.
ขอดูเลือดนะ โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ขอโทษเลยอะ เอ้า ขอขึ้นใหม่ผมออกหลายอันแต่นี้โมเมนแล้ว ดึงมาดิเพื่อน จับ พิง ปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับ ไอริยืนเล่นนะ เก็บมาเบาๆครับตานี่แปดคิว แตกให้ทลาเป็นหนึ่งโตนะ เหรียญทองไฟเตอร์เลยเลย โอ้โห ขอเล่นที่ อย่างที่ผมบอกนะครับ บ่ต้องเล่นต้นเกมนะ damage มันขาดหายไปเยอะมากเลย เออ เล่นแบบของได้ดาบใหญ่ไป ตัดตัดเลือดกับดาบใหญ่ได้ค่อยเล่นนะครับ อืม เอ็ม วี พี ถ้ายามว่าดีแลกออก ออกตรงไหนเล่นจนได้ เอ็ม วี พี ดาวที่ห้าสิบเก้าของผม ตึงอยู่นะ ประมาณนี้นะครับไอริ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ